เฮ้ย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ปลูกผักอะไรไปก็ไม่คุ้มทุนเลยอะหนอนแมลงอะไรกินก็ไม่รู้
ใช้ยาฆ่าแมลงสิเธอ ส่วนฉันน่ะผลผลิตงอกงามขายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ
อ้าวคุณน้องทั้งสองทำอะไรคุยอะไรกันอยู่คะ
ฉันว่าจะใช้ยาฆ่าแมลงในสวนของฉันเสียหน่อยและอยากจะรู้ว่ามีอะไรแบบไหนบ้าง ครูพอจะบอกฉันได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะยาฆ่าแมลงหรือยากำจัดวัชพืชก็มีหลายแบบนะเป็นสารพวก ดี ดี ที เป็นสารกลุ่มออร์แกโนคลอไรด์หรือกลุ่มอื่นๆจะใช้จริงเหรอ มันอันตรายนะโดยเฉพาะคนที่ฉีดอ่ะไม่ได้รับสารอ่ะจะก่อสารพิษก่อนเพื่อนเลย
ไอ้พวกฉีดน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวฉันไปถามเพื่อนบ้านก็ได้ เห็นเขาฉีดอยู่เป็นประจำเลย
ฉันนี่แหละฉีดเป็นประจำเลยไม่เห็นเป็นอะไรเลยครู
เป็นอะไรไหมเนี่ย
ไปไปไปนั่งก่อน พิษมันก็มีหลายแบบนะทั้งแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรังซึ่งแบบเรื้อรังนี่แหละบางทีเราไม่รู้ แต่เมื่อไหร่ที่สะสมในร่างกายจนถึงขีดจำกัดก็ทำให้เราเจ็บป่วยและหายากได้นะจ๊ะ
จะทำไงล่ะ ถ้าฉันไม่ฉีด พืชผักของฉันก็จะเสียหายนะครู
มันก็ อย่างเช่นการปลูกผักชนิดหนึ่งที่ไม่ให้แมลงมากวนก็มีนะแล้วก็การปลูกผักกลางมุ้งอ่ะเพื่อเพราะมันจะทำให้ไม่ทำลายระบบนิเวศทางธรรมชาติด้วยอีก
ทำไงล่ะ คนมีความรู้น้อย ถ้าใช้วิธีธรรมชาติไม่ได้ ก็ต้องใช้สารเคมีนี่แหละครู
ถ้ามันจำเป็นจริงๆอ่ะก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของการใช้สารเคมีแต่ละชนิดด้วยนะ
นอกจากยาฆ่าแมลงแล้วฉันยังใช้ยาฆ่าวัชพืชด้วยมันอันตรายไหมอ่ะ
โอ้โหใช้หลายอย่างจริงหมดค่ายาไปเท่าไหร่เนี่ยเจ้ายาวัชพืชมันอันตรายนะอันตรายมากด้วยอย่างเช่นพวกพาราควอตอะ
ฉันก็ใช้ทุกอย่างแหละขนาดข้าวที่เก็บไว้อะฉันยังใช้ยาฆ่าหนูที่มากินเลยแล้วก็ยังยาฆ่าเชื้อราอีก
สงสัยต้องส่งไปเรียนเรื่องผลเสียของสารเคมีซะละใช้เยอะกันเหลือเกิน
อ้อ แล้วถ้าอยากได้พืชผักที่งอกงามอ่ะ ต้องใช้ปุ๋ยเคมีที่มีไนโตรเจนด้วยนะ เพราะมันจะทำให้ผักใบเขียวดีด้วย
เรื่องปุ๋ยเคมีก็อีกก็ต้องเลือกนะเพราะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรอะให้ผลต่อพืชไม่เหมือนกันแต่ทางที่ดีอะให้ใช้ปุ๋ยธรรมชาติจะดีกว่านะ